คือผลประโยชน์มันลงตัวคือเอาจริงๆนะถ้าสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยคุณต้องยอมรับว่าคุณการ์ดตกเอง คุณเปิดช่องให้เขาชกเองอ่ะ
<chuckles>
คือจะมายุอย่างนี้ว่าบางคนก็พยายามจะ
อืม
สีข้าง แบบถลอกเลยอ่ะบอกคุณพิชิตไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรไม่ได้คนถือนู่นคดีเขาก็บอกว่าแค่มาทำอะไรทำเกินอำนาจอะไรมายุ่งยากในบทอะไร ในศาล ใช่ไหมครับการทำการเกินอำนาจในอะไรที่อะไรเงี้ยศาลไม่ได้อนุญาตอะไรประมาณก็คือมันเป็นภาษาทางกฎหมายอ่ะใช่ไหมฮะ
ครับ
คือทั้งหลายทั้งปวงอ่ะการที่คุณพิชิตต้องคำพิพากษาต้องจำคุกไปเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะคุณการ์ดตกเองว่าเอ้ยช้อยมีตั้งเยอะแยะนักกฎหมายพรรคเพื่อไทยก็มีคนเก่งๆบุคลากรก็เยอะทำไมเป็นอย่างนี้
อืม อืม
รู้ทั้งรู้แล้วเขาทักท้วงแล้วเอาล่ะในกระบวนการต่อสู้ทางกฎหมายผมเข้าใจว่าท่านนายกก็คือทักท้วงได้ถามไปแล้วหลายรอบไปถามไปยังกฤษฎีกานั้นก็เห็นเจตนารู้ถึงความไม่ปลอดภัยที่จะเกิดขึ้น แต่ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมี อะไรสัญญาณพิเศษในพรรคเพื่อไทยนำไปสู่เอาล่ะไฟเขียวคุณต้องไงคุณต้องดันคนนี้ นั้นก็ต้องทำไงได้มันไม่มีทางเลือกนี่ครับแล้วท้ายสุดแล้วเป็นยังไงล่ะกระแสสังคมถ้าคุณยืนยันว่าคุณถูกต้องจริงก็ไม่ควรลาออก ศาลจะได้บรรทัดอาจจะได้อะไรวินิจฉัยให้ตรงกับบรรทัดฐานจะเป็นบรรทัดฐานใหม่ในสำหรับครม.หรือคนจะมาเป็นว่าที่รัฐมนตรีในอนาคต ถูกไหมครับคือเจตนารมณ์แต่ต้นเนี่ยเราต้องดูเจตนาของการยื่นที่ไปถามกฤษฎีกาสิครับใช่ไหมมาตรา160วรรค6วรรค7คุณถามแทนที่จะถามวรรค4วรรค5คืออยากจะได้จริงๆเนี่ยแต่ทำไมไม่ถามให้มันหมดเบ็ดเสร็จสิ้นกระบวนความล่ะ
อืม อืม
ก็เท่านั้นแหละนั่นก็เป็นช่องให้40สวเขาเล่นงานได้นะครับอันนี้ก็อย่าไปคิดมากคือก็บทบาทเขาอย่าไปเอาเรื่องความชิงชังความมีอคติคือถ้าคุณบริสุทธิ์ถูกต้องทำถูกต้องกระบวนการผมว่า40สวก็ทำอะไรพรรคเพื่อไทยและคุณเศรษฐาไม่ได้